ฮัลโหลเบอร์รี่คริสต์มาสวันนี้รูดจะพาไปหาป้าปูพาหลานๆไปหาป้าปูกับกคุณป้ากับน้องนะครับวันนี้เราจะไปนอนที่บึงการหนึ่งคืน <Yeah. S 1> ถึงแล้วถึงโรงเรียนป้าผูเป็นที่เรียบร้อย ปจะมานอนด้วยเราะปาเจอเพื่อนเพือนด้วยป้าูหลายแห่งไหนไหนใครจะนอนใครจะนอนตรงไหนจะนอนตรงนี้จะนอนกับพี่แจมกับพี่โบโอเคสบายใจให้ป้านอนด้วยไหมให้นอนด้วยจุ๊ก บอกว่าวันนี้วันนี้จะพากลับไปนอนบ้านไม่คิดถึงน้องรอที่ถึงน้องนั่นจอดป่อนยายมานน้ำทางนิน้องใหญ่แล้วนะก็พูดอ้วนไปไปเล่นกับพี่เขาอ้วนของกันตุงใหญ่มากจะไปไหนคะตอนเย็นกินอะไรคะกินชาบู โอ้โหมาอยู่บึงการอีกแล้วนะคะสูงข้างี้เราเือนมือ่มหนย่ไปยุดกล้วงค่ะดัดตอนนี้อยู่ไหนคะอยู่ร้านคอฟมารจาบารงการเหรอ

อาวสานคนเกาหลีอาวสานมากเราจมใตัวเองค่ะนี่อันนี้ขมูพันชีนะคะมีค่ะันจิ้มเน้ำ้มนงชีใตวเะหนเดี๋ยวนี้นะยิ่ผก 这是高钙，这是高钙，这是高钙。